ไปวัน
สวัสดีครับผม
ไปวันคนปวก
พอครับ ทีมงานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผม
ปวกไม่ป่า
มื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าผมอยู่เถียงนาคือเก่าเด้ทีมงานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองทีมงานน่ารักจังเลยครับผม
คนปวกเราไปวัน
นี่ผมก็ได้ เมนูแซ่บๆเมนูโอ้
โอ้ ยหาดสูงนี่นี่
อืม
หาดสูง
ครับ สูตรมัก บ่าวพันธุ์เองครับผม เดี๋ยว นี่ ไอ้แนวแซ่บๆได้เฮาก็มาเฮ็ดกับแกล้มแล้วครับผม กินจวดๆยามแลงสิล่ะ เดี๋ยว พี่เด้ยัง ยังเยอะเลย วันนี้เขาจะหีบแรกครับผม ยังครึ่งหม้ออยู่ แต่ช่วงนี้มันอันนี้แห้งสิเป็นความมันได้เลย
เพิ่นจะมันบ่เห็นแล้ว
อืม
บ่ไกลเลยเลยค่ะ ว่ามัน ไม่ได้
นี่แหละครับผม นี่แหละ ทีมงานพอดี โอ้ร่มมาแล้วหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับผม
ใส่ฝนที่ตกแรง
อืม
โอ้ยมันตกเนี่ย อายุผมแรง
อืม
ฮอดยี่สิบสี่บ่ ไม่ได้ว่า
อืม
มันตายกัน
ครับ ถึงหูถึงอะไรละส่วน ถึงลิ้นถึงในส่วนอันของหัวหมูแหละครับผม
เงา
มาย่างกับแกล้ม กินเลยกินเลยไปที่นี่
ขมผมนิดหน่อยป่ะฮะ
ผมแล้ว
ซิม ยังบ่ขมพอป่ะเอาเลย
มันหลาย
โอ้ยบักแคนเลยดิ
ฮะ
ผมแล้วบักแข็ง
สุดขิงสุดขิง ฮะ
แคนเลยดิ
โอ้อัน บ่ได้โอ้พี่พี่อัน มักกันเนื้อพี่
บักแคน
เออ
หมักน้อย
เว้ย
ต้นนี้เป็นน้ำอ่ะ
อืม
มาแข่งด้วยว่ามาแข่ง
มกแขวน
<laughs>
ปลูกทางเฮาก็มาปลูกอยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่คือเขาเจ้า
ที่เป็นอยู่ที่เขาไปตัวเขาแกเขาเอาเขาเอาตากแห้งไว้
ระบบ
ตำ
ครับผมแต่ว่าโอ้บ่ ผักบ่มีเมียงมาได้ครับผม
เดี๋ยววันทะเลเสร็จ ทะเลเสร็จทะเลเสร็จ
แต่อีกอันหนึ่ง
อ่ามันบ่ลองก็ได้
อีกส่วนหนึ่งก็คือลิ้นครับผมเอาเลยครับเอาเลยื
นะ อ ม หัวแบบนี้
นั่นละ
ยังอยู่แบบ เฮ้ยบวกกู
นี่ครับ อืม
อืม
บ่จุก็รายการอยู่บ่จุก็ มักรสชาติมักรายการอยู่
หัวสีนะครับผม นี่สุดยอดเมียงเลยครับหัวแบบนี้ครับ
อืม
อืม เจ้าหมักแข้งครับนี่สุดยอดอืม
อืม
แม่นบ่จุก็ได้
อืม
ผมก็พอมีเดียว
คักบ่ จวดครับจวดจัดไปครับ โอ้ใส่ผักกระแยงพร้อมครับผมนี่
เป็นไงน้ำแยงเอา
เฮากับ หาผักเลยตามท้องท้องไร่ท้องนาเฮานี่แหละ
เฮ้ย มันได้ย่างเขาทางผลคือสิกินใหม่ๆ
เออพยายามอยู่พยายาม
คือสิกินใหม่ๆวะ
วนขึ้นแล้วใหม่อัน
เขาก็ที่เจ้าที่ตรงไหน ไม่ไม่เลยที่
นั่นหัวแม่ครับแม่งเมียงนี่แหละ
อืม
เฮ้ย
บ่กล้าบอกเลยครับกำลังหย่ำอยู่
ขันขันหัวกลับบ้านจงมาแม่นแล้ว
ว่าไง
บ่ต้องกันยังก็เกิน อัน ฟักลาบฟักอันนั้นไหม
ว่าหลายหลายต่อ
ตกเล็กป่ะ
อืม นี่ครับเอาเอาเลยครับ
งูเผ็ด
กิน
อ๋อเผ็ดบักแก้มฮะ แก้ม
บ่ค่อยใส่ขิงหลาย ขิงน้ำแก้ว
ฮ้อนแล้วนี่ตาย
ถอดปลั๊ก ปลั๊กพัดลมไว้หอน
โอ้ยนอนบ่ได้ห่วย
นี่ยาหัวสัตว์ออกก็
ลงมานอนอยู่อูก็ยุงกัด
ลุกขึ้น ได้แบบว่าลึกๆเฮ้ย
ยุ่งมาที่นี่ ที่แล้วแม่น้องนี่ว่าร้านนี่แล้วออกไปกันแล้วนะ
หนาวบาก
ไปสังเกตว่าข่อย
มุ่งความนะ
เมียกันตีตี
เปิดเกียร์สามบุญแล้ว
นี่แล้ว
สี่ตีตีสามตีสี่นี่หนาว
บ่นี่อยู่นี่ข้อยสิไปเป็น
มันบ่หนาวข่อยบ่เมียนะ
นั่งกิน ปาร์ตี้กันเด่น
อืม
บัดทีนี้
นี่นี่
งบเบิด
คือว่านี่ก็จะได้สร้างไม่เห็นมันอยู่ เขาก็บอกเพียงกันด้วยอะเฮ็ดไปดู
โอ้ยของอีกานี่ก็ฮักได้เลย
เป็นยังไง
เขาเฮ็ด
ของอีกาก็ได้การแล้วเสียว่ารถ
ฮะ เป็นยัง น้ำเสาอย่างนี้วะ
ทำเดียวเป็นไหนก็ได้สร้าง
บ่แปลเขาไปคำปล่อยตายที่มันซื้อเฮ็ดเงี้ยนแล้ว
น้ำเสาไหม
ละเก้าโมง
ถือคักไอ้นี่
ผมก็ไปงานก่อนนะ
นั่น
นี่อยู่นี่
มันก็สร้างไม่ใส่เฮ็ดหนึ่งฟิวเฮ็ดหนึ่งฟิว
นี่ตุนซาเขาเจ้าแต่เขาเจ้าเว้า
โอ้
นี่
เออเขาเจ้าเว้าบนบ้าน
หัน ดูจังซั่นเพิ่นเอาเงินคืนให้ก็ดีเพราะว่าก็มีสร้าง
อืม
ไม่คำปล่อย
เป็น
เฮ็ดเงี้ยนเพิ่นแล้วหลัง
ที่เขาเอิ้นน้องเขยบ่
นะอยู่หลังนี้
ตัวศาสตร์
อืมอืม
เพื่อนนี่ไงหลังนี้ไม่ไรนี่
ฝีมือคือกัน
เออ
ผู้ใด
เจ้า
ผู้เฮาไปกินเขาแหมไปตึกแหนะ
เออเจ้าว่าฮู้แต่ว่านิสัย
หนองบัวแหม
นี่เสียงเรียอยู่หรอ
คิวเป็นจังไดก็บ่ฮู้เขาฮู้กันเบิดบ้านเจ้าก็ได้
เรียเสียง นี่เสียงเรีย
อืมมาแล้วครับไปขึ้น
แล้วเขาซื้อน้ำมันอยู่นะ
เราเศร้าว่าเรื่อง
เลยเหรอไป
ลิ้นบัดทีนี้
โซ่โซ่บักหางเขากล้อง
เห็นแล้ว
อืม
มีไหมมั้ง
โอ้ ได้คักกะบัด
เออ มีไหมเงาเห็นกัน เก็บหางพูดหางนางอ่อนทรงก็
<laughs> นี่ครับส่วนลิ้นอย่างเดียวเลยเด่น
โอ้มันก็ไต่หลายอันแท้
บ่ได้เลยบ่มันบ่บ่
มันบ่แก่น
บ่แจ้ง
บัวมันหลายเสียงมันหลายตา
ไฟบ่แจ้ง เสียบซอยเลยซั่นน่ะ
อืมตอนนี้ก็บ่เฮียงเลย
เอาหีบอันใส่เลยโอ้อยู่ในอันไหม ในหม้ออ่า
เฮียงเลย
ส่วนหมู นี่ครับ
เพิ่นเฝ้าปลามา
ลิ้น ลิ้นย่างย่างลิ้นครับผมที่นี่
เออกินเสียบุญสายันวันคนหิวมาก
ว่าคำยังไงนะตัวเลือดนะ
เอออันนี้ก็โป้นี้โป้นี้โป้นี้ โอ้ยนั่นเขาคำเขาแดงสดอีกด้วยบัดนี้เบ้ย เวียน
สุดยอดบ่ครับ
เออ
ได้กาดได้กาดเด้
เป็นผักนี่จะเรียกบ่เรียกผักกันห้าวใช่เลยโอ้
โจ
ไปยังกับใจไหม
ไว้เรื่องโจ
นี่แหละครับ
ไก่เย็น
รายการรายการ
ใจเย็น ใจเย็นนี่งามเลย
นี่ครับ
เว้ย ผักแห้งมันยังงามอยู่มีแย่งยังคักตัว
ขม ขมลำนี่ใส่เย็นนี่
นี่ เขาเอิ้น ลิ้นย่างย่างลิ้นครับผม อืม
ไอ้ความ
ย่าง
เซฟ
ใส่ยังก็จะว่าจะ
ย่าง
เนื้อ
ตายลิ้น
ยังดีกว่า
แซ่บๆอืม
ลิ้นมึงตายลิ้นแซ่บกู
ลิ้นครับผม
ฮะเคยทำ
นัวก็มวยได้ไปลิ้น
อันนี้เฮ้ยมีแต่
ว่าค่อยเอาอันนั้นใส่ดอกพวกเจ้าอันเนาะ
บ่มันมีแต่มันเลยนั่น
บ่ค่อยเอาส่วน
บ่มันจะขมอำลำแซ่บเลย
อืม
นี่ใส่เย็นอ่าใส่เย็น
โอ้นี่บ่ อืมนี่บ่ครับก็ยังกัน
น้ำชิมเบิ้ง
ใส่อ้อมนี่ใส่หลาย
มันสิคล้ายๆกับ
อืม
ต้นผักกะแยงเนาะ
ใส่ว่านก็กินไม่ได้ครับจะบอกว่า
อืมใส่หลาย
อี
อยู่ไฮ่อยู่นาไฟอาจบ่แจ้งปานใดนะครับเด้อ
ใส่ สองคำกันพอ
คนทุ่ง
อืมเห็นเห็นได้โอ้ยผมสิไต่ตะเกียงอยู่ดอกเอ้าเดี๋ยวนะ นี่ครับช่วงนี้นะปิดไฟนะครับ จุดตะเกียงแล้วนี่ละเอา นี่
มันมันดำจนเบิดป่า
เอาใหม่เด้คือกินเด้อุ้ยปลาสลัดได้กินปลาสลัดเด้
พวกมันตะกี้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
วางไว้มันแดงจอยอยู่
ลูกทุ่งมาครับ
จงบีไว้ให้อยู่เด้
นี่ละ
นี่ไปไหนลูกทุ่งไหม เนี่ย อืมเป็นไงลูกทุ่ง
นี่แหละครับผม
ตรงมีดบนบาดมือเสียของบ่
เจ็บสายตาดี
เออมึงเหรอ
เจ็บสายตาดี
มันก็กินสองคำกินจนเบิดว่าอยู่ไว้แก้เผ็ด
ปลา
ไต่ไฟตะเกียงนะครับ
เกลียดเลี้ยงปลา
ย้อนอดีตกันน้อยครับผมย้อนอดีตตั้งแต่
น้องคนนึงว่าไปแก้เผ็ด มันลำจนเบิดว่าไง
เนี่ ย
เอาตะเกียงมากี้
โอ้
มันเป็น
เซฟใส่สิไปไต่เขียดต่อบ่ครับเนี่ย
แม่นครับสวัสดีครับ
เบ้ยน่ารักจังเลย เซฟใส่เป็นมาหาอยู่หากินทางพี่โอ้ย่างหมูกับแก้มสุดยอดแล้วครับผม ได้การแล้วได้การแล้วทีมงานกำลังจะไปหาอยู่หากินครับผมผมก็จะไปอาบน้ำนอนได้บาทที่นี่ อืม เอาอยู่ดีมีแห้งครับผม เดี๋ยวเก็บของก่อน
ได้เก็บของกัน
สวัสดีครับ
นอนอยู่กันบ่ เออ อย่างนี้ก็